แห่แชร์เอกสารรับรองการตายคดีผู้กำกับโจ้โรงพยาบาลดังระบุดับจากสารแอมเฟตามีนวันที่ 24 สิงหาคม 64 จากกรณีทนายดังได้โพสต์ข้อความถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บังคับการจังหวัดนครสวรรค์และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีผู้กำกับของโรงพักในพื้นที่นครสวรรค์เรียกรับผลประโยชน์จากผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยเป็นเงินจำนวน 2 ล้านบาทแต่เมื่อตกลงกันไม่ได้จึงใช้ถุงดำคลุมหัวจนเป็นสาเหตุให้ขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตนั้นโดยต่อมาก็ได้มีคำสั่งให้ผู้กำกับโจ้ไปปฏิบัติการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 6 โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมเพื่อไม่เป็นอุปสรรคต่อการตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่โดยถัดมาทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้มีการเปิดคลิปวิดีโอขณะที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ถุงดำรัดศีรษะนายจิรพงษ์อายุ 24 ปีจนขาดอากาศหายใจและถึงแก่ความตายคาโรงพักนอกจากปมเจ้าหน้าที่ตำรวจฆ่าประชาชนโลกโซเชียลยังมีการเผยเอกสารหนังสือรับรองการเสียชีวิตที่ออกโดยโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์โดยระบุว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวนั้นเสียชีวิตจากพิษสารแอมเฟตามินงานนี้ยิ่งทำให้คดีดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักข้อมูลที่โรงพยาบาลให้นั้นขัดแย้งกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นหรือไม่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ